สวัสดีค่ะ ชาวมิถุน คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะคะประจำเดือนมีนาคม 2568 ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ความรักการงานการเงินสุขภาพนะคะ แล้วก็ช่วงท้ายคลิปก็จะมีเปิดไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณด้วยนะ ส่วนความรักคนโสดแม่หมอทำคลิปไว้ให้แล้วนะคะ เป็นคลิปที่แยกออกไป ใครที่ต้องการดูพลังงานคนโสดก็กดเข้าไปที่ช่อง แล้วก็กดไปที่ คลิปคนโสดได้เลยค่ะนะคะ ก็ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบความหอมแม่หมอก็จะมีทางเลือกให้คุณนะคะ ช่องของแม่หมอก็จะทำน้ำหอมนะคะ น้ำหอมที่หอมมากๆนะคะ เป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพทำสำหรับ FC ของแม่หมอจริงๆ FC ที่รักเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบความหอมแบบธรรมชาตินะไม้กฤษณานะคะ ใช้เป็นน้ำหอมประจำตัว ใช้ฉีดปลอกหมอนที่นอน ใช้ฉีดห้องทำงานนะคะ ใช้ฉีดดับกลิ่นอะไรต่างๆนะคะ บอกได้เลยว่าเป็นน้ำหอมที่ยอดเยี่ยมแล้วก็มีคุณภาพระดับพรีเมียมเลยจริงๆนะ และก็ยังเป็นราคาที่คุณจับต้องได้ทำออกมาแบบเกรดพรีเมียมเลยค่ะนะใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ไปที่แอดมินแม่หมอได้เลยรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้วคุณกดเข้าไปตรงสามเหลี่ยมเล็กๆลงไปคุณก็จะเห็นรายละเอียดในช่องทางการติดต่อนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่ามีแค่ไม้กฤษณานะ ยังมีกลิ่นอื่นๆที่คุณให้คุณได้สัมผัสด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นดอกบัว กลิ่นชานะคะ ชาขาวชาเขียว กลิ่นดอกลีลาวดี มีกลิ่นมะลิ มีกาสลองด้วยนะหอมหอมนะคะ ไม้กฤษณาก็จะเป็นความหอมของมวลดอกไม้ป่าที่หอม หอมแบบหอมละมุน หอมผ่อนคลาย หอมคลายเครียด ใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวคุณก็จะรู้สึกว่ากลิ่นกายหอมสดชื่นนะคะ โอเคค่ะ เป็นน้ำหอมที่บอกได้เลยว่ากลิ่นพวกนี้นะคะจะหายากมากๆเลยนะ ช่องของแม่หมอก็ทำเพื่อคุณเลยนะคะ ไปดูกันนะคะว่า ในเดือนมีนาคมนะคะ ชาวมิถุนไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง ได้ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ High Priestess 1ถ้วย โอ้ไพ่ดีนะ เด็กถือไม้เท้านะคะ 6ไม้เท้า อู้มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย 8ดาบค่ะ ดีไหม ก็มันก็ต้องมีบ้างเนาะ มันก็ต้องอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพบ้างนิดหน่อยนะคะ 7ดาบ ราชินีเหรียญนะคะ The Empress แล้วก็จะเป็น 10 ไม้เท้า โอ้ เตรียมรับโปรเจกต์ใหญ่เลยนะ เพราะว่าใต้สำรับก็จะเป็นไพ่จริงๆคือไพ่ใบนี้คือไพ่ จักรพรรดินั่นเองค่ะ บ่งบอกถึง power นะคะ บ่งบอกถึงพลังงานของความแข็งแกร่งของความสำเร็จ ที่สูงสุดในชีวิตของคุณเลยแหละอะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันก่อนนะ แม่หมอเห็นไพ่ราชินีเหรียญขึ้นมานะคะ และไพ่ The Empress เนี่ยก็ยังบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความมั่งคั่งในชีวิตนะ ราชินีเหรียญนะ ช่วงนี้การเงินการทองก็ถือว่าดีนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะดีอยู่แล้วด้วยก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ย ในเดือนนี้เนี่ยจะยิ่งดีขึ้นไปใหญ่ เพราะว่าในเรื่องของการเงินก็สอดคล้องกับในเรื่องของการงาน นะแม่หมอเห็นโปรเจกต์ใหญ่ เห็น ออเดอร์ใหญ่ เห็นแบบมันใหญ่มากอะที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะในเรื่องงานนะคุณทำงานอะไรอยู่แต่ถ้าทำงานประจำก็อาจจะหนักนิดนึง แต่ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะได้โบนัส หรืออาจจะได้รางวัลการทำงานแบบพิเศษเกิดขึ้นก็ได้ในช่วงปลายปีให้คุณขยันทำเถอะค่ะนะคะ ผลแห่งการทำงานของคุณเนี่ยมันไม่หายไปไหนนะ ถ้าสำหรับงานประจำมันอาจจะยังไม่ได้เลย ในเดือนมีนาคม แต่เดือนมีนาคมอาจจะเยอะมาก แต่ จะอยู่ในสายตาของเจ้านายที่เห็นนะคะ ที่เห็น การทำงานของคุณและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เมื่อคุณทุ่มเทกับการทำงานเนี่ย คุณจะมีโอกาสที่จะได้รับชัยชนะและความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ จริงๆ เพราะทุกอย่างเนี่ยอยู่ในสายตาเจ้านายอยู่ในสายตาของคนที่มีอำนาจมี power เวลาที่คุณทำอะไรเนี่ยไม่ได้หลุดพ้นจากสายตาของเขาแน่นอน เพราะฉะนั้นเวลาที่มีงานเยอะๆ อย่าบ่นอย่าเบื่อนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่แม่หมออยากจะเตือนก็คือ สมมติว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะเหนื่อยเราอาจจะเบื่อชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะคะ พยายามอย่าไปพูดอะไรแบบ เหมือนลับหลังอะมันจะเข้าตัวเรา เช่นสมมติว่าคุณอาจจะ ไม่ชอบเจ้านายคนนี้เลย ให้งานคุณเยอะมากแอบนินทาโอ้โหเจ้านายนี่นะอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวไอ้เรื่องที่คุณทำดีที่คุณจะต้องทุ่มเททำดีเนี่ยไอ้เรื่องนินทาเนี่ยเดี๋ยวเจ้านายมาได้ยินเนี่ยเดี๋ยวคุณจะอดได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะอันนี้เป็นคำเตือนสักนิดนึงก็แล้วกันนะคะ แต่อีกในกรณีหนึ่งเนี่ยสมมติว่าคุณได้รับมอบหมายงานโอ้เยอะมากเลย งานเนี่ยเจ้านายให้เยอะมากคุณอาจจะเป็นลูกรัก หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เจ้านายพิจารณาว่าคุณทำงานเก่งประสบความสำเร็จแล้วก็แบบเป็นที่หมายตาที่จะให้คุณเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้นะคะหรือแบบว่าโอ้โหโบนัสปีนี้คุณจะต้องได้เยอะกว่าคนอื่นแน่ๆ อาจจะมีคนอิจฉาริษยาคุณก็ได้อาจจะมีคนแบบว่านินทาว่าร้ายคุณอาจจะมีคนที่แบบว่า แบบหมั่นไส้เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อย่าไปสนใจนะคะเพราะว่ามันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วบางทีเนี่ยคนเรานะถ้าปล่อยวางไม่ได้นะคะมันเป็นเรื่องปกติเลยที่แบบว่าจะรู้สึกอิจฉาบ้างริษยาบ้างก็ ให้ทำตามหน้าที่ของคุณต่อไปนะคะสำหรับในเรื่องของงานประจำแต่ถ้าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือกำลังดีลงานหรือกำลังดีลโปรเจกต์ใหญ่อยู่บอกได้เลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จ โปรเจกต์นี้อาจจะทำให้คุณพลิกผันกลายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยก็ได้เช่นคุณดีลงานแบบ คุณนำเข้าสินค้ามาคุณกำลังดีลงานอยู่กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะว่าเขาจะรับซื้อสินค้าของคุณทั้งหมดไหมอนุมัติไหมปรากฏว่าอนุมัติผ่านเพราะว่านี่คือชัยชนะและความสำเร็จ ผ่านโปรเจกต์ใหญ่เลยล็อตใหญ่เลยสินค้าของคุณเนี่ยคุณก็อาจจะได้เงินแบบเป็นหลักหลายๆแสนหรือหลักล้านขึ้นไปเลยก็ได้แบบโอ้โหแบบช่วงนี้เงินทองแบบเฟื่องฟูมากๆเลยอันนี้ก็เป็นไปได้นะคะส่วนสำหรับนะคะน้องๆที่แบบว่าเพิ่งจบใหม่แล้วก็กำลังไปสมัครงานนะไปสมัครงานหรือไปสมัครเรียนก็ได้นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการเรียนก็ได้หรือแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆที่คุณอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆอะไรที่แบบว่าเฮ้ยเริ่มต้นจบมาแล้วเนี่ยไม่อยากที่จะไปเป็นลูกจ้างใครอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอะไรเองแบบเนี้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสดีๆกับตัวเองนะเพราะว่าหน้าที่การงานนั้นประสบความสำเร็จคือการเริ่มต้นของคุณอะเด็กถือไม้เท้าเนาะ แรงบันดาลใจแรงปรารถนาของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการงานหรือว่าการทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าการที่คุณไปสมัครงานเนี่ยที่แม่หมอได้กล่าวไปแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้คือชัยชนะและความสำเร็จจะเกิดขึ้นคุณจะเป็นที่เข้าตาของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย คือไพ่ใบนี้เหมือนกับว่า คุณอะมีแบบเรียกว่ามี สัมพันธ์นะคะกับคนที่มีอำนาจผู้มีอำนาจนะ จะเอ็นดูคุณจะอนุมัติคุณ ให้คุณเนี่ยได้แบบ ไปถึงฝั่งฝันแต่ถ้าไพ่ใบนี้คือตัวของคุณเองนั่นหมายความว่าตัวของคุณเองเนี่ยนะคะจะได้ไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตใครที่เล่นการเมือง หรือรับราชการใดๆก็แล้วแต่นะคะที่เกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่จุดที่สูงสุด C ที่สูงสุดเนี่ยคุณมีโอกาสได้ใครที่คาดหวังตำแหน่งทางการเมืองคุณก็จะได้เช่นกันนะบางคนเนี่ยกำลังสมัครเป็นกำลังจะสอบเป็นนักการทูตอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับติดต่อสื่อสารต่างประเทศนะการต่างประเทศก็ได้เช่นกันเนาะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงชาวมิถุนกำลังจะมีชื่อมีเสียงในเส้นทางที่คุณแบบเหมือนกับ ทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองได้เป็นนักร้องเป็นนักแสดงเป็นนักข่าวทำงานด้านการสื่อสารบันเทิงหรือคอนเทนต์อะไรต่างๆที่คุณกำลังจะนำเสนอออกมาในโลกโซเชียลคุณอาจจะทำมาสักพักหนึ่งแล้วแต่บางทีก็ไม่ปังแต่เดือนมีนาคมปุ๊บเฮ้ย คุณเป็นที่รู้จักคุณปังคุณมีชื่อเสียงบางคนนั่งอ่านไพ่เลยนะ High Priestess นะบางคนแต่งตัวสวยแต่งตัวหล่อมานั่งอ่านไพ่เป็นพ่อหมอแม่หมอออกตามสื่อช่องนั้นช่องนี้แบบคุณจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะในเดือนมีนาคมจะเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับเฮ้ยแม่หมอคนนี้พ่อหมอคนนี้เลิศน่ะประมาณนี้เลย หรือใครที่มาทางด้านแบบ ทำอะไรที่เกี่ยวกับไอเดียความคิดสร้างสรรค์ความสวยความงามเสื้อผ้าคอสเพลย์หรือชุดวิวาหรืออาจจะเป็นรองเท้าที่ตกแต่งประดับประดาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดความคิดสร้างสรรค์ต่อจากสิ่งที่มีอยู่อะนะเช่นสมมติว่ากระโปรงมีกระโปรงยีนอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมเอ้ยมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแต่คุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ที่คุณจะเพ้นก็ได้ที่คุณจะปักเลื่อมก็ได้หรือ ต่อเติมระบายลงไปหรืออะไรก็แล้วแต่ลูกปรุงลูกไม้อะไรก็แล้วแต่เฮ้ยกลายเป็นว่าผลงานของคุณชิ้นงานของคุณเนี่ยได้รับการ สนใจนะเป็นพิเศษอุ๊ยอาจจะมีคนแบบว่าทำแบบนี้ให้หน่อยได้ไหม เนี่ยเขามีแบบกระโปรงมีกางเกงอะไรแบบนี้คุณไปสามารถทำไอเดียความคิดสร้างสรรค์ให้เขาแบบเป็นคอสเพลย์หรือเป็นอะไรที่ดูอลังการงานสร้างเป็นชุดราตรีวิวาใดๆก็แล้วแต่คือมันได้หมดเลยนะคะไพ่ใบนี้นะคะเกี่ยวกับพรสวรรค์เกี่ยวกับงานอาร์ตและก็ศิลปะที่คุณสามารถนำเสนอออกมาได้ เลิศแล้วคุณจะเป็นที่รู้จักเป็นที่ยอมรับนะคะ ส่วนในเรื่องของหนึ่งถ้วยเนี่ยคุณจะมีความสุขมากเลยในเดือนนี้มีนาคมเป็นเรื่องของความสุขเป็นเรื่องของชัยชนะและความสำเร็จรางวัลชีวิตที่คุณจะได้ออร่าของคุณเริ่มเปล่งปลั่งเริ่มสง่างามเริ่มเลิศเริ่มหรูจะมีออร่านะคะและคุณมีเกณฑ์ได้ที่อยู่อาศัยใหม่ที่คุณพออกพอใจอาจจะย้ายไปอยู่ในที่เล็กๆแต่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขนะอาจจะอยู่บ้านเคยอยู่บ้านหลังโตๆใหญ่ๆมันเหนื่อยอาจจะไปตัดสินใจนะคะขายบ้านซื้อคอนโดนะคะอยู่เป็นห้องแบบที่มันอบอุ่นน่ารักน่ารักอะไรแบบนี้หรืออาจจะไปซื้อบ้านไปปลูกบ้านหลังเล็กๆคือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีแล้วก็มีความสุขอะไรที่เล็กลงนะคะและพอดีกับคุณเนี่ย ความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยมันจะน้อยลง แล้วคุณจะมีความสุขนะ ส่วนใครที่เป็นคุณผู้ชายที่เข้ามาฟังเนี่ย คุณรอที่โอกาสที่จะมีลูกมีเต้าเนี่ยคุณก็จะมีนะในเดือนมีนาคมนะส่วนคุณผู้หญิงที่รอการตั้งครรภ์เนี่ยทำการบ้านเข้าเดี๋ยวคุณก็จะได้ลูกนะคะสมใจปรารถนาและใครที่เปิดมานะคะ คุณได้ไพ่ The Empress นั่นหมายความว่า ดวงของคุณเนี่ย มีดวงเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์มีดวงรับทรัพย์มีดวงที่จะสุขสบายในวัยหนึ่งของชีวิตคุณนะคะหรือว่าจะเป็นในเดือนมีนานี้คุณก็จะได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณเกิดขึ้นแล้ว ทีนี้พอไพ่ขึ้นมา2ใบประมาณนี้แม่หมอมองว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เข้ามาฟังคุณมีโอกาสได้เจอคู่หรือ ผู้หญิงนะคะที่แบบเป็นคู่อุปถัมภ์เขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลเข้ามาสนับสนุนในด้านการเงินการงานธุรกิจมาหนุนตัวคุณเนี่ยให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นแต่ถ้าคุณเป็น ผู้หญิงที่เข้ามาฟังนะคะคุณก็อาจจะได้เจอกับผู้ชายที่แบบว่า แบบช่วยให้ชีวิตของคุณเนี่ยแบบสุขสบายมีทรัพย์สมบัติให้กับคุณมาแบบอุปถัมภ์ค้ำจุนชีวิตของคุณบอกได้เลยว่าเลิศนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายนะคุณก็จะได้ผู้หญิงที่ดีเข้ามาในชีวิตถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะได้เจอผู้ชายที่แบบนี้เลยนะคะเข้ามา support คุณเข้ามาแบบ พลิกผันชีวิตของคุณให้แบบโอ้อยู่ดีกินดีแล้วก็มีความสุข นะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องทั่วๆไปนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุอะไรแม่หมอไม่มีนะไม่มีปรากฏขึ้นมานะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตาบ้าง ใช้สายตาเยอะมากจนเกินไป ก็อย่าลืมดูแลบำรุงนะคะ สายตาบ้างก็ดี แล้วก็ ภายในนะภายในถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็อาจจะเกี่ยวกับมดลูกเกี่ยวกับภายใน หรือจะเป็นคุณผู้ชายก็กระเพาะอาหารหรืออะไรแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับระบบภายในนิดนึงนะคะ ระมัดระวังเป็นพิเศษ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันดูมันเกินออกมาอาจจะเนื้องอกอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเรารู้สึกผิดปกติเนาะรู้สึกผิดปกติ ตรวจเช็คร่างกาย ตรวจสุขภาพนะคะ อย่าให้อะไรพวกนี้มันเติบโตขึ้นในตัวเรา อะไรที่มันแก้ไขอะไรที่มันรักษาได้ทันท่วงที ก็ลองดูใครที่รู้สึกผิดปกตินะ ในเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าร่างกายเราเนี่ยมันท้องบวมผิดปกตินะ หรือสายตามันมันเนี่ยก็ดูแลเป็นพิเศษเท่านั้นเองนะคะ แม่หมอขอขยาย ในเรื่องของความรักให้คุณนะคะ ชาวมิถุน สถานการณ์ความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคนที่แบบ มีคนรักมีสถานการณ์ความรักที่แบบชัดเจนแล้วเนาะ ส่วนคนโสดแม่หมอบอกแล้วนะว่าแม่หมอทำคลิปพิเศษให้แล้วนะคะ ลองเข้าไปดูค่ะ อัศวินเหรียญ9เหรียญ7ถ้วย ราชาถือดาบ แล้วก็ Four of Cups นะคะ โอเคค่ะ คือไพ่ขึ้นมาดีนะ ไพ่เนี้ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ความผูกพันที่แน่นแฟ้นมากขึ้น ใครที่อยู่ในสถานคบกันในแบบที่มีตัวเลือก เขาก็จะเลือกคุณ หรือถ้าคุณกำลังตัดสินใจเลือกคุณก็จะได้เจอคนที่ใช่ และได้ตัดสินใจเลือกใช้ชีวิตอยู่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือบางครั้งใครที่คบหากันมานานแล้วเนี่ยแม่หมอก็มองว่านะคะคนที่คุณคบหานั้นถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายคนนี้ก็เพียบพร้อมแล้ว ในเรื่องของการเงินการทองที่จะมาสู่ขอมามั่นหมายมาแบบเขาเรียกว่า ตัดสินใจที่จะเลือกคุณเนี่ยเป็นคู่ชีวิต นะที่จะมาแต่งงานแล้วก็อยู่กับคุณตลอดไปนะแต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้ชายนะคะแม่หมอก็มองว่า คุณอาจจะสามารถที่จะตัดสินใจหาคนที่ใช่หาคนที่รู้สึกว่าคุณจะใช้ชีวิตคู่ตลอดไปแบบนี้คุณก็อาจจะพร้อมในเรื่องของการเงินการทองเตรียมนะคะในเรื่องของการแต่งงานการมั่นหมายได้ก็จะไม่ได้มีอุปสรรคอะไรนะสำหรับณตรงจุดนี้มันเป็นเรื่องของคำว่าได้เจอคนที่ถูกใจได้เลือกคนที่ใช่ได้เจอคนที่จะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กับเพื่อนๆชาวมิถุนกันนะคะ พระแม่ธรณีนะคะ เกี่ยวกับที่ดิน ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ ใครที่อยากขายบ้าน อยากขายที่นะคะ ถ้ายังขายไม่ได้ช่วงนี้ขอพรนะจากพระแม่ธรณีนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะ ชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงและความอุดมสมบูรณ์ หรือใครอยากได้ที่ดีๆ แปลงดีๆ สวยๆ ไว้ปลูกบ้านนะคะ หรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ อยากได้ที่สักแปลงนึงเนี่ย ก็ลองขอพระแม่ธรณีดู อาจจะโดนจิตโดนใจให้คุณไปเจอที่ที่ถูกใจ และมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ใครต้องการความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ลองระลึกถึงท่านไปขอพรจากท่านนะคะ หรือเราอาจจะใช้แรงอธิษฐานถึงท่านก็ได้แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ แล้วก็ ส่งจิตไปถึงพลังไปถึงองค์พระแม่ธรณีค่ะ หมายเลข 11 อาจจะเป็นหมายเลขที่นำโชคหรือความโชคดีให้กับคุณก็ได้นะคะ ชาวมิถุน การทำบุญของคุณไปทำบุญโรงทานนะคะ ไปเลี้ยงเด็กกำพร้าไป อะไรอะคนเฒ่าคนแก่อะไรแบบนี้ค่ะ ใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของโรงทาน อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้ผลบุญกุศลที่ดีขึ้นกับคุณนะคะ ดีกับคุณมากๆ หมายถึงว่าบางทีถ้าเราทำบุญที่ถูกโฉลกกับเราแบบนี้นะ มันก็จะเกิดผลบุญที่ดีงามขึ้น คุณน่าจะมีอะไรสัมพันธ์กับเลขเบิ้ลนะคะ 11 แล้วก็ 77 ด้วยนะคะ โอ้โห เสียดายเนาะ <laughs> โอเคนะคะ 11 แล้วก็ 77 คุณดูสิ ไพ่ของคุณได้เลขเบิ้ลนะคะ แล้วก็ใครที่นับถือเทพเจ้าจีนนะคะ เทพเจ้าเฮ่งเจียนะคะ ในเรื่องของสติปัญญาเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบ ในเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ ในเรื่องของการเรียนการสอน ใครที่ช่วงนี้สมอง โอ้โห คิดอะไรไม่ค่อยออกเลย มันติดมันตันไปหมดเลยนะคะ งานเยอะก็ลองดูนะคะ ไปขอพรบางครั้งเรื่องนี้เป็นเรื่องของพลังงาน เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าในสิ่งที่เราขอมันจะเกิดขึ้นจริงไหม แต่เรื่องการขอพลังงานเทพเจ้านั้น ก็ไม่ได้ทำให้คุณเสียเงินเสียทอง แต่คุณต้องมีศรัทธาเท่านั้นเองค่ะ คุณก็ลองตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้สติปัญญาของคุณเกิดปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดนะคะดลบันดาลให้คุณแบบปิ๊งแวบขึ้นมานะคะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ตามนี้เลยค่ะนะแม่หมอก็ขออวยพรให้เพื่อนๆชาวมิถุนมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ก็ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้ว รายละเอียดน้ำหอมแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วอย่าลืมนะคะว่าความหอมนั้นช่วยให้พลังงานในตัวของเรานั้นมีเสน่ห์และดีงามถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ถือว่าเป็นการบูชาสักการะที่แสดงเห็นถึงเขาเรียกว่าการเคารพนั่นเองค่ะ ก็รายละเอียดก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะคะ